ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม งั้นเรามาดูคลิปแรกเลยนะครับ
ตลอดระยะเวลา 7 ปี เรามุ่งมั่นที่จะมอบสินค้าและบริการชั้นเลิศ ให้กับลูกค้าเสมอมา เราสัญญาว่า เราจะมุ่งมั่นพัฒนา และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป 7 ปี โอนเดสประเทศไทย
มันดูเหมือน Presentation ทั่วๆไปอะค่ะ มันไม่มีอะไรโดดเด่น มันซ้ำซากไปอะ
งั้นมาลองดูแนวครีเอทีฟดูนะครับ
ขณะนี้มีเหตุลุ้นระทึก ชาวบ้านกำลังมุงดูอะไรสักอย่าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ
ก็เมื่อคืนนี้ป้าฝันไงว่าเจอเลขเด็ดที่เนี่ยก็เลยชวนเพื่อนๆมาหาดู
ชัดไหมคะ ลองใส่แว่นดูไหมคะ ใส่แล้วเห็นชัดไหมคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านมีสีหน้าผิดหวังกันไปหมด เราจะตามสถานการณ์กันต่อไป ดิฉัน อัญชันขยันยิ่ง รายงาน
ความหมายดีนะคะ แต่ว่าโจทย์มันหายไปไหนคะ ไม่ตรงโจทย์เลยอะค่ะ
งั้นลองดูตัวนี้แล้วกัน น่าจะไวรัลนะครับ
พ่อได้จากพวกเราไปโดยไม่ทันตั้งตัว
ตอนนี้ฉันยังไม่มีขอเวลาฉันหน่อยนะ นะ ฉันขอละนะ
แต่พ่อกลับทิ้งหนี้ไว้ให้กับแม่ แม่ต้องทำงานหนักมาโดยตลอด ไม่ยอมที่จะหยุดพัก ฉันรู้ว่าแม่เหนื่อย แต่แม่ไม่เคยปริปากบ่นเลยสักนิด แต่ดูเหมือนโชคชะตาไม่ได้โหดร้ายกับเรามากนัก แม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
สำหรับลูกค้าเก่า เปลี่ยนแว่นใหม่ลด 50% ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
อืมแม่ เดี๋ยวจบม.6 หนูจะไม่เรียนต่อนะ หนูจะทำงานหาเงินช่วยแม่อะ
นี่แกคิดบ้าๆอะไรของแกอยู่อะฮะ แกเนี่ยต้องเรียนให้จบสูงๆรู้ไหม แล้วก็ไม่ต้องห่วงแม่ เดี๋ยวแม่จะหาเงินส่งแกเรียนเอง
ในวันนี้ ฉันทำให้แม่หายเหนื่อยแล้ว และฉันพร้อมที่จะดูแลแม่ต่อไป
ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ 7 ปี โอนเดย์ส ประเทศไทย
เป็นไงบ้างครับ
ชอบค่ะ แต่ว่า
ไม่ว่าคลิปโฆษณาจะเป็นแบบไหน สำหรับเราแล้ว มันคือความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลา 7 ปี เรามุ่งมั่นมอบสินค้าและบริการชั้นเลิศให้กับลูกค้าเสมอมา เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนา และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป